สวัสดีครับ วันนี้มาไหว้ มากราบขอพรพระธาตุนครนะครับ เป็นพระธาตุประจำวันเสาร์นะครับพอดีผมเกิดวันเสาร์ด้วยนะครับ ก็เลยพาครอบครัวมาไหว้พระธาตุวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวพาไปชม งานสถาปัตยกรรม ของพระธาตุ พระนครนะครับสำหรับผู้เกิดวันเสาร์นะครับ มาที่นี่ได้นะครับ ที่นครพนมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศครับ พระธาตุนครนะครับ เป็นพระธาตุประจำผู้เกิดวันเสาร์นะครับ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองนะครับ ของตัวจังหวัดนครพนมเลยนะครับ ติดริมแม่น้ำโขงนะครับ ด้านหน้านะครับขององค์พระธาตุก็จะ มีพระพุทธรูปนะครับ ทองคำนะครับสององค์นะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับ ข้างในจะบรรจุพระสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็จะมีใบเสมานะครับ เราเข้ามาเราก็จะเดิน3รอบนะครับ ก็จะอยู่ใกล้กับ พระธาตุพนมนะครับ ห่างกัน น่าจะประมาณ30 กว่าโลนะครับ พระธาตุพนมเป็นพระธาตุ ประจำวันเกิดผู้เกิดวันจันทร์นะครับ ส่วน พระธาตุนครเนี่ยจะเป็นประจำผู้เกิดวันเสาร์นะครับ ส่วนตัวผมเองก็เกิดวันเสาร์นะ ก็เลย <coughs> ไหว้พ่อปู่ศรีสัตนคราชแล้วก็ มา สักการะพระธาตุวันเกิดประจำตัวเองด้วยครับ เราจะมาแบบนี้ประจำทุกปีนะครับ แต่ปีนี้ก็เลยมาถ่ายให้ พี่น้องชาว YouTube เราได้รับชมนะครับ เป็นด้าน หน้านะประตูโขงนะครับของวัดนะครับ ช่วงเช้านี้ผู้คนก็กำลัง หลั่งไหลมาทำบุญนะครับ นี่ก็ รอบพระธาตุก็จะมี <coughs> รูปปั้นพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับ พ่อแม่ พระอาจารย์หลวงปู่ใหญ่นะครับหลวงปู่มั่นนะครับนี่นะครับ ประดิษฐานอยู่ด้าน ข้างของพระธาตุนะครับ นี่ก็จะเป็น พระนาคปกนะครับ ประจำวันเสาร์นะครับ นี่นะครับ พระนาคปกนะครับ ประจำวันเสาร์นะครับ ด้านข้างองค์พระธาตุครับก็จะมี พระนาคปกนะครับ พระประจำวันเสาร์นะครับ ส่วนตัวผมก็ไปกราบสักการะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ควรที่จะมา กราบไหว้เป็นสิริมงคลนะครับ สำหรับ พระธาตุนครนะครับ หลังจากที่เรา กราบ พระนาคปกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปกราบพระประธานอยู่ใน อุโบสถนะครับ ก็ผู้หญิงที่ใส่ ชุดไม่สุภาพก็มีผ้าถุงให้นะครับ เป็นพระอุโบสถด้านในนะครับ ก็จะมารับศีลพรจาก ครูอาจารย์อยู่ด้านในนะครับ ครับผมหลังจากที่เรา กราบ ขอพรนะครับ องค์พระประธานที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ให้ญาติโยมนะครับคณะต่อไปนะครับเข้านะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับพระประจำวันเสาร์นะครับ ครับผมนี่ก็เป็นคลิปที่ ผมได้มากราบสักการะนะครับ พระธาตุนครนะครับ ที่อยู่จังหวัดนครพนมนะครับ อยู่ในตัวเมืองเลยนะครับ ติดริมแม่น้ำโขงเลยนะครับนี่นะครับ ก็ไหว้ ปีใหม่นะครับ มาขอพรองค์พระธาตุแล้วก็พระสารีริกธาตุนะครับ ที่อยู่ในพระธาตุนะครับ ก็ ขอพรเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราจะไปต่อที่ วันประจำวันเกิดของ คุณแม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ